ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สุดจับประหลัดบอก งามหลายผู้ภายอ้อว่าเห็นแล้วอยากยิกอยากตอกอยากตอกอยากตอกทักจองห้องใจงามหักงามโหดงามเหลือที่อายหลงเสือในโลกโลภายสุดจับคนนี้ตักไปทักไปทักไปแชทเลยแชทเลยเบยเบยจะพิมพ์ต้อง เอาบอกสื่อละทับทิมช่อง เลยนั่งเบิ่งหนังจากรอบเจ้าตอบเจ้าตอบว่าโอเคได้บัดพ่อตัวอีหลีขึ้นหูจังซี่มึงใครเนี่ย
น้องเองทับทิมกรอบไงคะอากรอบไงอากรอบพี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาค่ะ
อาขัวมือคือตัวกันคักแค่นอ รอแต่งตัวมาบักรอเมารถสามล้อตัวสีมาเจออาขัวโคตรในรูปงามสดแต่เลือมาโตแค่นาให้มันอึ้ง อึ้งอึ้ง ไอ้ขาดบอกถึงมันบอกคือรูปโปรไฟล์ นี่ยัง
สังคมยุคนี้ให้อยากดูดีก็ได้ สิดึงขาบีบไหล เฮ็ดหยังก็ได้ อยู่ในมือถือ คือจังมามา งามต้มกะเพราคือโปกละคือ
บ่คือบ่คือ มันก็บ่คือคักโพ อาขัวมือคือตัวกันคักแน่นอรอแต่งตัวมาบักรอเมาสามล้อสสิบมาเถิงอาขัวโคตรในรูปงามจนตาเลือมาโตแท้มาเขียวอึ้งลึงอึ้งลึงอึ้งลึงไอ้ขาดบ่ถึงมันบ่คือรูปโปรไฟล์
เบิ่งเบิ่งสามสี่ยี่สี่สามห้า
ให้เบิ่งอีหยังมันบ่ตรงปกมันไม่ใช่
โตจริง
นี่เราน้องทับทิมกรอบ
นี่ละ
แน่นอนไหม
ของแท้ทับทิมกรอบโตจริง
อีเนี่ย
เอ๊ะ
อีเขียวๆเนี่ย
เอาไปหยัง
ว่ามันอึ้งบืนคู่ ต้องตูนกันโทษคุยแจ้งตามต่อ คุยแจ้งตำรวจจับ เออตำรวจมาจับมึง
สังคมยุคนี้ให้อยากดูดีก็ได้
มันมาตรงปก
สิดึงขาบีบไหล เฮ็ดหยังก็ได้ อยู่ในมือถือ คือจังมันมา ยามต กับเป้าคือโผค่ะ
บ่คือบ่คือ มันก็บ่คือคักโพ อาขัวเมืองมาตัวกันคักแทนอหล่อแต่งตัวมาบักลอเมาตอนสามหล่อสัวสินมาเจออาขัวโอนในรูปแก้มก็แต่เออมาโตแอะมาเกี่ยวอึงลึงอึงลึงอึงลึงไอ้ขาดบ่ถือ มันบอกคือรูปรูปฟ้า
เขาก็ถือขาดบักโคสุก
เป็นหยัง
ผู้เบา มักลอกมักลอกละดีแล้ว
บ่เอา
แม่ผู้เบา
เหม็นสม ให้ถามแน่ อาบน้ำมาบังแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเศร้าแหบแหบ
เมื่อเปื่อยเอเล่ทั้งกันมือนี้
เปียตัวกูแต่งตัวเกียบพระท่านเนาะ
คุ้มค่าครับ อ่าแนะนำตัวอยังเป็นทางการครับผมเก่งที่วากรพรปฐมครับ
ค่ะป๊อปปี้ศิลานีค่ะ
พร้อมด้วย ครับผมจบลงไปพระหันนะครับผมกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ทับทิมกรอบค่ะเป็นผลงานเพลงของกอบฟีเองนะคะปีนี้เฮาสองคนนะคะสังกัดกับทีมงาน
ประถม
ประถมออเดโชว์
ออเดอร์โชว์ เฮ ฮ่าฮ่า เสียงพระเอกแม่ตู เบิ่งจากบางฟ้า กำฟ้า ทางอีสาน คือหอดตาหวานแทนอายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งนองน้ำตา ยามมาได้ฟัง ห้องหวนอยู่ทางบน แรงฝนทำย่อยแดดอ่อยอ่อย ยามแลง น้องคำแพ
โอ้
งคือสิถูก
ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ผ่านแบบนี้บ่ผ่าน บ่ผ่านบ่คือเด็ดขาดบ่คือเด็ดขาด
ยังอีกบานนี่ยังอีกบานนี่
บ่ฟังบ่ฟัง
พี่น้องกำลังมวนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
ว่างหนึ่งหัน ได้ฟังเสียงความพระเอกหน่อยกูมากหน่อย เสียงว่ามันเด็กหน่อยมาพ่อหน้าแม่เก่งที่เป็นจังซี่
โอ้ยแม่เจ้าออกมาอย่างละเท่าพอถ้าหรือหอดเขี้ยวเจ้าอยู่
เอาผู้ใดเอิ้นต่อพ่อมาหัน
พ่อ
ฮะ
มันมันบักเก่งเอิ้น
มาเก่งเดี๋ยวว่าหันนี่ก็พี่
บ่ได้เอิ้นมันเอิ้น
ปะโทษเอิ้นพ่อไปที่เอิ้นไม่มาเดือเก่งเอิ้นไม่มาเดือมันเป็น
เอากะออกมาเห็ดหยังพอพอเด็กหอดคิ้วเจ้าอยู่แหม่
มันยำมันยำพ่อ
เอิ้นไม่ดูเอิ้นไม่บุ
พ่อ
แม่มึงนี่คนอัตตาหน้าร้านพี่น้องกูอะไรได้นี่เก่งเอิ้นแบบนี้ไ่ได้ดิ
เอาให้เอิญยังไงขันขันบ่เอิญพ่อ
เอาเรียกพี่ได้ไหมเว้ย
พะนะ
ไอพี่น้องดิเสื่อนส้นนี่มันเรียกพ่อมันเถ่าโพดเรื่องการแต่งตัวเอิ้นพี่มึงสิตายที่บ้านเอา
โอ้เปลี่ยนไหมสัตว์อ๋อ
อ๋อ
ครับ
พี่
ไปเจอกันอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะลูกนะ
เอาไปหยังค่ะ
ไอ้สีเลี้ยง
เตรียมตัวงานห้องอีกเนี่ยนะ
เดี๋ยวออกออกมาอหย่างกรณีให้ถามเนี่ยบ่ได้หอดคิ้วอยู
แมนแมนอ่อกมาหยัง
เอา พี่น้องกำลังหลายพี่น้องเต็มตึงแล้วบัดนี้ก็จะออกมาทักทายพี่น้องพี่น้องดาบสอกอะไรเด่นใส่เสียงพี่น้องดาบสอมีบ่ขอเสียงหน่อย
ไหล
เห็นบ่เห็นบ่หลายบ่บัดเห็นบ่
สมพ่อเพิ่นฝ่าออกมาแล้วเนาะ
ออกมาแล้วเนาะทักทายพี่น้องแล้วเนาะ
เอาทักทายพี่น้องซ้ำเนี่ย
เอา
เอากันมีกงมีก่อนฝากพี่น้องนะตีออกมาแล้วโดนเทื่อหนึ่ง
ไก่สวัสดีทักทายพี่น้องเนี่ยเห็นว่าล่ะพูดอะว่าเบิ่นเบิ่นมากพุ่นน่ะ
อุ้ยพี่น้องคนไทยก็มีตัวนี้
ว้ายพี่น้องทางไทยก็มา
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านพูดแล้ว
อุ้ยเว้าไทย
มาเที่ยวงานวันนี้ให้ถูกหวยฟังประถมออเดอร์โชว์วันนี้ขอให้รวยให้ถูกหวยวันนี้สามตัวตรง
คนกำลังลุ้นว่าสิออกตัวใดตัวใดคือว่าจอตรงแล้วตกลงหวยจะออกตัวไหนนี้
ซื้อเอาโลดวันนี้สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
มันตัวไฮโลเด้
ซื้อหาที่แตกมันออกไปไปแห้ง
มันออกสามหาหกว่าหันนี่
เอ้า
กูทุกไปสองแสนผุนว่าหัน
อุ้มหอดหน้าพุ่นเร็ว
ลองเบิ่งเสร็จละซื้อลองเบิ่งโดด
เออ
เขากินเรียบ
ถือ ถือแท้ๆเห็นปะ
ถือยี่หลีบอกค่ะ
บ่กินเรียบ
มาหาตัวพี่ตัวน้องเอาออกมาแล้วนี่เมื่อเช้านี่เพิ่นว่ามาล่องเครื่องเสียงเช็คเศร้าป๊าดตัวอ่อนต้อนเครื่องเสียงปฐมออเดอร์โชว์
ออกกับออก
เออ
แมน
มวนไม่กะมวนดังกะมวนเพิ่นว่าน้องแตกเบิด
แม่นแม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
แมน
บ่แม่นบ่บ่ม่วนจังได๋
เอา
ไปเข้ารายการไม่มาหมาดๆว่าหั่น
โอ้
เออ
ไม่หมดนี่
แม่
เอาไม่ทองคำ
อันนี้ก็ไม่ใช่
เอาไม่ยังสนะ
ไม่เพิ่มหนี้
ตัวไอ้ตัวมันเด้อมึงบัดทีเนี่ย
วางสั่น
คือมาจังสั้น
นะจะมาเพิ่มมาเพิ่มไปสามแสนกว่าแล้วมึง ตัวสิดังดีปะเนี่ย
ผู้ใดใจ
ผู้ใดจ่ายบัน
วายมีเจ้ามืออยู่
ผู้ใดใจ
มีเจ้ามืออยู่
เจ้ามือ
เออ
กูว่านะ
มีหยัง
กูว่าต่อไปขันมีเจ้ามือจ่ายนี่ เขาต้องไปออกอีกรายการหนึ่ง
รายการหยังมึงว่า
ล่ำไส้หนี
เป็นความจริงละลูกเอ้ย
กอบกอบ
นะ
ฮะ
กูจะบอกหนึ่งตัวฟัง
หยัง
เมื่อคืนนี่กูไปเบิกเงิน
มาจังได
แม่ครับเบิกเงินหน่อยครับประสัน
เออ
ระวังสิล่ะรอแป๊บรอแป๊บ
จักแป๊บแล้ว
หลายแป๊บแล้วแล้วบอกว่าดึกปันนี้แล้วไปนอนพรุ่งนี้เก้าโมงเจอกันพัน
เพราะ วันหนึ่งหันนี่แฟนคลับแฟนเพลงเขาถามมาค่ะในไลฟ์สดนะคะถามกันตุ่มๆเลยว่า
ว่า
ประถมออเดอร์โชว์ปีนี้เป็นหมอลำน้องใหม่จังไดคือบ่มีฉากคือบ่มีขน
เอา
มันไปใส่เบิดนี่บอกเพิ่นว่า
เออ
เออพ่อ
นี่บอกประถมออเดอร์โชว์เพิ่นว่า
มีไหม
ก็สงสัยที่กันอยู่
เอา
ว่าเฮาจัดอยู่ในประเภทใดเลย
เอา
เริ่มมาจากสตริง
ค่ะ
ล้วนๆเลยต้องตอนนี้ก็เป็นย้อนยุค
อ่า
โอ้ย้อนยุค
ย้อนยุค
บางหันเขาขึ้นเพลงพิษซื้อบางหันที่จริงแล้วก็เฮ้เฮ้มันโอ้ย
ที่ โอ้นักดนตรีคือฮักคาโตเด้อมือเต่า
บ่ได้ถึงฮักค่าตัวเรามืองานยก
ฮะ
งานยกมืออื่น
โอ้ยพอ
ฮะ
ปีกวงมาสามเดือนมือนี่กำลังเล่นมือแรกจะสิมายกลูกน้องเสียวยัง
เอายกจังไดยกใส่ค่านี่ไหมแม่
โอ้ยข้าไม่อะไรไปเร็วนี่
โอ้ยสามแสนกว่ามันล่ะ
โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บบนข้างหน้ามือไม่อยู่ดอกสนิทจิ๊บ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 
บ่จิบแล้วมึงไม่ยื้อไม่ยื้อนี่ติดหนี้สามแสนกว่าแล้วมึงเลย
กูว่าในล่ำใส่นี่แท้
เออบ่เหลือหรอกค่าตัวพ่อจ๋าอาจจะสิสรุปแล้วสิมีฉากมีขนบอมปีนี้
จังสี่ละออโดโชกับประมาณนี้
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
พี่น้องเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะว่าออโดโชนี่คือดนตรีอีกประเภทหนึ่งอาจจะบ่มาล่ำจ๋าเกินไปอาจจะบ่มันสตริงจ๋าอาจจะบ่มันย้อนยุคจ๋าซัมปะปีอยู่ในนี่หมด
โอ้ งั้นจะรอช้าอยู่ทำไม
ใช่แล้ว
ไปพบกับช่วงต่อไปของทีมงานประถม
เรา ประถม
ออเดอร์โช
ออเดอร์โชว์
ขอบคุณนะครับ